สมการสู่ความสำเร็จที่แท้จริง เลิกพอร์ตแตกเท่ากับกำไร KC Forex Trading สวัสดีครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเทรดเดอร์ 90% ถึงล้มเหลว และออกจากตลาดไป ทั้งๆที่ทุกคนเข้ามาด้วยเป้าหมายเดียวกัน นั่นก็คือการทำกำไร คำตอบที่หลายคนคาดไม่ถึงก็คือ กำไรที่ยั่งยืนไม่ได้มาจากวิธีการทำเงินที่เร็วที่สุด แต่มันเริ่มจากการหยุด ทำลายเงินของตัวเอง หัวข้อที่ 1 กับดักของความหวังจอมปลอม ในโลกโซเชียลมีเดียเรามักจะเห็นภาพของกำไรมหาศาล พอร์ตที่โตจากหลักร้อยเป็นหลักแสนในเวลาไม่กี่วัน เราได้ยินคำสอนว่าถ้าคุณเก่งจริง จากเงินน้อยก็โตเป็นร้อยเท่าได้ หรือคอร์สที่การันตีกำไรเกินตัว ในเวลาอันสั้น การเทหมดหน้าตักเพื่อหวังที่จะรวยเร็วเพียงข้ามคืน ผมอยากให้คุณระวังสิ่งเหล่านี้ให้ดี นี่คือความหวังดีจากผม เพราะคนเหล่านี้ไม่ได้กำลังขายระบบเทรด ไม่ได้กำลังให้อะไรคุณ แต่พวกเขากำลังขายความหวัง และจี้ไปที่จุดอ่อนที่สุดของมนุษย์ นั่นก็คือความโลภ เขาใช้กำไรมาเป็นเครื่องมือ ฝึกให้คุณโลภมากยิ่งขึ้น ฝึกให้คุณมองข้ามความเสี่ยง เพื่อไล่ล่าผลตอบแทนที่เป็นไปไม่ได้ในโลกของความจริง และนั่นคือตั๋วเที่ยวเดียวที่เร็วที่สุดสู่หนทางแห่งการล้างพอร์ต บางคนอาจจะสอนฟรี แต่เขามีรายได้จากการที่คุณล้างพอร์ต ผมขออนุญาตเล่าประสบการณ์ให้ฟัง เคยมีโบรกเกอร์หนึ่งติดต่อเข้ามา โดยเงื่อนไขของคอมมิชชั่นคือถ้าคนล้างพอร์ตมากเท่าไหร่ ผมจะได้ค่าคอมมิชชั่นมากเท่านั้น ซึ่งผมไม่ได้รับ เพราะผมมองว่าวิธีการแบบนี้มันน่ารังเกียจมาก นั่นหมายความว่าถ้าโค้ชคนไหนรับเงื่อนไขนี้ เขาจะต้องหาวิธีการให้คนพอร์ตแตกมากที่สุด เพื่อที่เขาจะได้รับค่าคอมมากที่สุด และวิธีการมันง่ายมาก เพราะคนส่วนใหญ่เข้ามาในตลาดด้วยความโลภความต้องการที่มากเกินตัวอยู่แล้ว พวกเขาก็แค่พูดและส่งเสริมในสิ่งที่คุณต้องการ และคุณก็จะเชื่อทุกสิ่งที่เขาพูดออกมา อย่างง่ายดายและไร้ซึ่งเหตุผล บางคนอาจจะอยากรวยเร็ว บางคนอยากแค่มีรายได้เสริม บางคนอยากออกจากงานประจำ บางคนทำเพราะว่าต้องการใช้หนี้ แต่คุณจงระวังให้ดี ถ้าคุณทำสิ่งเหล่านี้ด้วยความต้องการของตัวเอง โดยไม่สนความเป็นจริงของตลาด คุณจะขาดทุนจนไม่สามารถกลับมายืนในตลาดนี้ได้ หัวข้อที่ 2 เสียงจากตำนานและหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่แค่ผมที่พูดในเรื่องนี้นะครับ แต่เป็นสิ่งที่นักลงทุนระดับโลกยืนยันมาตลอด อย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์เขาก็ได้พูดไว้นะครับว่ากฎข้อที่ 1 อย่าขาดทุน และกฎข้อที่ 2 อย่าลืมกฎข้อที่ 1 เขาไม่ได้พูดถึงการทำกำไรสูงสุด แต่พูดถึงการป้องกันเงินทุนเป็นอันดับแรก เพราะเขารู้ว่าเมื่อคุณสูญเสียเงินต้นไป 50% คุณต้องทำกำไรกลับมาถึง 100% เพื่อจะกลับมาเท่าทุน ซึ่งมันยากกว่ามหาศาล ยากกว่าการรักษาเงินทุนตั้งแต่แรก จอร์จโซลอสพ่อมดแห่งการเงินก็เคยได้กล่าวไว้เช่นกันนะครับว่าสิ่งสำคัญเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณถูกหรือผิด แต่อยู่ที่ว่าคุณทำเงินได้เท่าไหร่ เมื่อคุณถูก และคุณเสียเงินไปเท่าไหร่ เมื่อคุณผิด เห็นไหมครับว่าเขาไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องถูกตลอดเวลา ธรรมชาติของการเทรดมีถูกและผิดควบคู่กันไป แต่คนส่วนใหญ่มักฝืนกฎธรรมชาติในข้อนี้ สิ่งที่ผมอยากจะเสริมให้ก็คือ คุณต้องรู้ว่าคุณถูกเพราะอะไร และผิดเพราะอะไร เมื่อคุณยอมรับว่าถูกได้เร็วมากเท่าไหร่ คุณจะกำไรเพิ่มขึ้นมากเท่านั้น แต่เมื่อคุณยอมรับว่าคุณผิดได้เร็วเท่าไหร่ คุณจะขาดทุนน้อยลงเท่านั้น นี่คือหัวใจสำคัญของการบริหารความเสี่ยง Risk Management ชัยชนะที่แท้จริงคือการจำกัดการขาดทุนให้น้อยที่สุด และในด้านของวิทยาศาสตร์นะครับ มีศาสตร์ที่เรียกว่าเศรษฐศาสตร์ทางพฤติกรรม ซึ่งศึกษาจิตวิทยาที่ส่งผลต่อการตัดสินใจทางด้านการเงินของเดเนียล คาเนแมน ผู้ได้รับรางวัลโนเบลที่คิดค้นทฤษฎีที่เรียกว่า Prospect Theory ซึ่งชี้ให้เห็นว่าความเจ็บปวดของการขาดทุน 1,000 บาท มันรุนแรงมากกว่าความสุขที่ได้รับกำไร 1,000 บาทหลายเท่า ผลวิจัยนี้อธิบายให้เห็นว่าทำไมนักเทรดส่วนใหญ่ถึงทนถือการขาดทุนได้ นั่นก็เพราะว่าไม่ยอมรับความเจ็บปวดนั่นเอง แต่กลับกันเมื่อกำไรก็รีบปิดทำกำไร เพราะกลัวกำไรนั้นจะหายไป พฤติกรรมนี้สวนทางกับหลักการในการตัดการขาดทุนเมื่อกราฟทำลายเงื่อนไขให้เร็วที่สุด และ Let Profit Run ให้ไกลที่สุด เมื่อกราฟเป็นไปตามเงื่อนไขที่เราคาดการณ์ เมื่อสิ่งที่คุณทำขัดแย้งกับสิ่งที่ควรจะเป็น เพราะคุณมองไม่เห็นและถูกบดบังด้วยอารมณ์ มันเลยทำให้คุณจมอยู่ในวัฏจักรของการพอร์ตแตก ข้อที่ 3 แล้วทางออกคืออะไร ทางออกนั้นง่ายมาก จงเป็นผู้เชี่ยวชาญ ไม่ใช่นักพนัน อย่างที่คุณตั้งข้อสังเกตไว้ ถูกต้องแล้วครับ คุณจะสามารถกำหนดทุกอย่างได้เมื่อคุณเก่งมากพอ แต่ถ้าวันนี้คุณยังไม่เก่ง คุณต้องมองหาสิ่งที่คุณเข้าใจและชำนาญที่สุด เพราะนี่คือแผนการที่จับต้องได้ อย่างแรกเลย เปลี่ยนเป้าหมาย เลิกถามว่าจะทำกำไร 100% ได้ยังไง แล้วถามว่าจะจำกัดการขาดทุนในแต่ละครั้งไม่เกิน 1% ของพอร์ตได้อย่างไร คุณต้องเริ่มจากการยืนทรงตัวให้ได้ อย่างที่ผมพูดในทุกคลิป คุณจะวิ่งเร็วเลยไม่ได้ ถ้าคุณยังยืนทรงตัวไม่ได้ คุณต้องเริ่มจากการจำกัดความเสี่ยงให้ได้ก่อน ก่อนที่จะไปกำไร ไม่ใช่จะมุ่งเป้าทำกำไรอย่างเดียว ทั้งที่คุณยังไม่เข้าใจอะไรเลย คุณอาจจะคิดว่าคุณเข้าใจ แต่ถ้าสิ่งที่คุณคิดว่าคุณเข้าใจ มันถูกต้องจริง คุณจะกำไร และไม่จำเป็นต้องมาฟังคลิปนี้ การเปลี่ยนการโฟกัสจากการบุกเป็นการตั้งรับ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด และจุดนี้คุณจะต้องสู้กับความโลภในใจ ความต้องการที่เคยมากมาย จะต้องปิดมันไว้ แล้วกลับมาเริ่มต้นใหม่ ด้วยการนับ 1% ข้อที่ 2 หาความถนัดของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่อง คุณอาจจะถนัดการเทรดแค่คู่เงินคู่เดียวก็ได้ อย่าง EUR USD ซึ่งเหมาะสำหรับคนทุนน้อยมากๆ หรือคุณจะถนัดการวิเคราะห์ด้วยกราฟเปล่า คุณจะถนัดการวิเคราะห์ในทองคำ หรือคุณจะถนัดแค่ time frame เดียวก็ได้ บางคนอาจจะบอกว่าถนัดในกราฟที่มี volume ต่ำ อย่างกราฟเอเชีย หรือบางคนอาจจะถนัดในกราฟที่มีความผันผวนรุนแรงในตลาดลอนดอน จงเลือกสนามรบที่คุณได้เปรียบ และฝึกฝนในสนามนั้นจนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ ข้อที่ 3 บริหารความเสี่ยงอย่างบ้าคลั่ง ไม่ว่าระบบเทรดของคุณจะดีแค่ไหน หากไม่มีการบริหารความเสี่ยงที่ดีที่สุด คุณก็จะเป็นแค่นักพนันที่รอวันหมดตัว กำหนด stop loss ทุกครั้ง และ stop loss ต้องเป็นจุดที่คุณสามารถยอมรับได้จากใจจริง เมื่อเกิดการ stop loss คุณรู้ว่ากราฟได้ทำลายเงื่อนไขของคุณแล้ว คุณยอมรับได้ และไม่รู้สึกอยากที่จะเอาคืน เมื่อคุณมีระยะ stop loss แล้ว คุณก็สามารถคำนวณ lot size ที่เหมาะสมกับเงินทุนของคุณได้เสมอ ข้อที่ 4 บันทึกและทบทวน นั่นคือสิ่งที่เทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จทุกคนทำ เขาจะมีสมุดบันทึกในการเทรด พวกเขาจะปฏิบัติต่อการเทรดเหมือนการทำธุรกิจ ไม่ใช่การเล่นหวย ไม่ใช่การพึ่งโชค พึ่งดวง หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และทุกวิกฤตเขาสามารถพลิกให้เป็นโอกาสได้ แต่ในทางกลับกัน 90% มักพลิกโอกาสให้เป็นวิกฤต อย่างเช่นกำไรรีบปิดขาดทุน ติดยาวๆ ซึ่งทำให้เกิดความเครียด เกิดความกังวล และส่งผลกระทบต่อคนรอบข้าง และสุขภาพของตัวเอง การเทรดไม่เคยยากเลย ถ้าคุณเลือกเส้นทางที่ง่าย ถ้าคุณเคยทำกำไรได้วันละ 100% แต่เห็นอัตราคงที่ที่ 10% ต่อวัน ลองเปลี่ยนเป็นวันละ 10%หรือเดือนละ 10%มันจะเป็นเรื่องง่ายทันที แต่หลายคนไม่ได้ตั้งเป้าหมายแบบนี้ เขาตั้งเป้ากำไรจากความต้องการ ไม่ใช่จากข้อมูล และที่แย่ไปกว่านั้นคือการตั้งเป้ากำไร โดยที่ไม่สนว่าพอร์ตตัวเองขนาดเท่าไหร่ นี่คือข้อแตกต่างระหว่างเทรดเดอร์กับนักพนัน ถ้าคุณเก็บข้อมูลมาแล้ว คุณรู้แล้วว่าคุณสามารถทำกำไรได้เดือนละ 10% และถ้าคุณมีเป้าอยู่ในใจว่าต้องการกำไรต่อเดือนเท่าไหร่อยู่แล้ว วิธีการมันก็ง่ายมาก คุณแค่เอากำไรที่คุณอยากได้ ไปหารด้วยเปอร์เซ็นต์ที่คุณทำได้ แต่ต้องแปลงเปอร์เซ็นต์ที่ทำได้ให้เป็นทศนิยมก่อนนะครับ เอากำไรที่อยากได้ตั้ง เอาเปอร์เซ็นต์ที่แปลงเป็นทศนิยมแล้วหาร คุณก็จะได้ขนาดพอร์ตที่แท้จริง ที่คุณจะใช้เพื่อให้ได้กำไรอย่างที่ต้องการนั่นเอง เท่านี้คุณก็จะเทรดได้ง่ายขึ้น เป้าหมายชัดขึ้น อารมณ์น้อยลง กำไรสม่ำเสมอ และตรงตามที่คุณวางไว้ในแต่ละเดือน ซึ่งการเทรดของคุณก็จะกลายเป็นการเทรดที่ชิลมากๆ และถ้าคุณอยากได้แนวคิดในการเทรดแบบเข้าใจง่ายๆ ชัดเจน และใช้ได้จริง อย่าลืมกดติดตามช่อง KC Forex Trading ไว้นะครับ เพราะที่นี่เราจะโตไปด้วยกัน สำหรับวันนี้ KC Forex Trading สวัสดีครับ